บุญศาสตร์เดือน10วิถีชีวิตของวัฒนธรรม ช่วยกันน้อมนำด้วยการกระทำสำนึกบุญคุณ
ขอเชิญร่วมสืบสานประเพณีบุญศาสตร์เดือน10ส่งตายายณวัดเขาพระอินทร์วัดเขาพระอินทร์ตำบลปากแพรกอำเภอดอนสักร่วมทำบุญกับทางวัดกิจกรรมกองบุญทุกวันพบกับสินค้าราคาถูกอาหารของกินของใช้สวนสนุกคุณหนูหนูชุดใหญ่พร้อมชมศิลปินดังทุกค่ำคืน
ลูกหลานมากมายชายหญิง นุกจริงชิงเปรตทุกปี อนุรักษ์อัตลักษณ์วิถี
วันที่ 18 19 23 25 และ 26 กันยายนพบกับการแสดงของนักเรียนกลุ่มแม่บ้าน
ไม้มันก็ลุ่นแต่มีคุณนะเราก็แทง ถึงมันจะแพงเราก็แทงได้เพื่อคุณ
อย่าพลาด 20 กันยายนย้ำ 20 กันยายนชมคอนเสิร์ตใหญ่ก้อยกินนารี
แช่งแช่งให้เทือนให้เพื่อนได้รู้ว่าเราน่ามีรถแช่งแช่งให้เทือนเราใส่ต่อสูตรแล้วบิดให้มันหมดแช่งแช่งให้เทือนแล้วไปยกล้อให้แลว่าเราสดแล้วว่าสุดยอดทางพระ
21 กันยายนชมมวยไทย 15 คู่ 22 กันยายนวงเสือเอบัดดี้เลิฟ
โสดตัวเท่าควายแล้วผัวตายนั่นแล้วมันจริงไหมน้องแก้วอย่ามาขี้ฮอกพี่บ้า
พลาดไม่ได้ 24 กันยายนย้ำ 24 กันยายนชมคอนเสิร์ตใหญ่วงเบบี้ดัก
อกแทบหักตั้งแต่ไม่ทันบอกรัก เจ็บใจนักมันเดินเสียหลักพลัดคลอง
ปะทะบอเบิ้ล300
จบแค่ม.ปลายไม่ได้เรียนสูงลุงแต่หัวกุ้งกินยาข้างทางว่างโควิดทุกครั้งหัวคำก็ไปตัดยางหาเลี้ยงตู
ไม่เคยท้อหนทางจะไกลเท่าใด มีเธอเป็นจุดหมายต้องไปให้ถึงสักวัน
ปิดท้ายหาด 27 กันยายนย้ำ 27 กันยายนชมคอนเสิร์ตใหญ่แนนอรวรรณปะทะวงทีเดชทองอภิชาติ
ถึงเธอจะขบฉันเล่นเล่นเธอเห็นฉันเป็นเด็กแว้นชอบบิดรถเครื่องแบรนด์แบรนด์หน้าบ้านเธอทุกวัน
แล้วพบกันในหาดบุญศาสตร์เดือน10ส่งตาใหญ่กำหนดจัดหาดวันที่ 18 ถึง 27 กันยายนนี้เจอกันที่วัดเขาพระอินทร์ตำบลปากแพรกอำเภอดอนสักแล้วพบกันอย่าพลาด
นุ่งกางเกงยีนลีวายใส่เสื้อลายลายผูกผ้าชุบ สไตล์แขนยาวดูมุกจับเอามา